โอ้หมดก่อนหมดพลังก่อน อ้าว อ้าว เงียบกริบ เสียงไดสตาร์ทเปาะแปะเปาะแปะ เรียบร้อยครับแบบนี้ครับ กลับมาชมกันต่อนะครับ อยู่กับผมตีเล็กสายมัน แล้วก็ทีมงานรถดำคุณภาพครับ ทีมงานพายชุมพล จากบ้านพับตำบลสะขุดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ เรียบร้อยครับ อ้าวติดแล้ว อยากไม่ยอม หน้างานปากบ่อโหดๆ โอ้โห มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ สุดจัดไปเลย เจ้ามาวิน อีซูเดก้า พ่อไม่ดังขับไม่เป็นครับ พ่อหนุ่มคนนี้ ไปแล้ว หน้างานปากบ่อครับ เยื้องๆปั๊มบางจากถนนเส้นบุรีรัมย์คูเมือง ที่บ้านติ้ว อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับหน้างานปากบ่อของทีมงานพายชุมพล ยกทัพมาที่นี่ครับ และนี่ก็คือช่วงที่ 6สำหรับ ความมันชุดนี้ครับทีมงานพายชุมพล เจ้าของที่ก็ จากบ้านพลับนั่นแหละครับบ้านเดียวกันกับเสี่ยมี ต้นสังกัดทีมงานพายชุมพลนี่แหละครับ ยกรถไถมาดันเองด้วย สุดยอดมาก รถบริษัท3คันเหมือนเดิมครับ รถขุนนั้นโกเบโก้ SK 140 LC Super XM ครับ น้องใหม่ล่าสุด นี่ก็จะเป็นลูกชายของเสี่ยมีครับหัวแก้วหัวแหวนเลยครับเสี่ยเยา มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับไปแล้วครับโอ้ โหเบาได้เบาลูกพี่ เบาได้เบา โอ้ โหเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม โอ้แรงจัดเลยครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลย โอ้โหสุดยอด ล็อกกี้สีชมพู ขาแรงอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงครับเสียเยานี่ขาแรงอยู่แล้วครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลย โดดเหมือนกบเลยอ่ะ ในช่วงที่6นี้ต้องบอกว่าเบาได้เบาแล้วครับ แต่ว่าเบาได้เบาอยู่ แม่ยานางของทีมงานก็ชื่อเจ๊เบา เถ้าแก่ใหญ่เสียมี <laughs> โหดเหลือเกินครับ อูต้า LC708 SP ดันไม่มีหยุดเลย นอกจากจะดันดินแล้วยังดันตูด ทีมงานด้วย เสียหมูมาแล้วครับ กลับลำแล้ว เตรียมตัว ดันเทครับ แบบนี้เขาเรียกดันเท เอาช่องไหนมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด มาแล้วครับหมดไหมหมดไหม รอดไม่รอดโอ้ยดับก่อนครับ ตั้งลำไหม ไม่ยอมครับ ไม่ยอมเท เจ้าของที่ก็บอกว่า ตรงไหนเทได้เทเลย แต่ทีมงานไม่ยอมครับ เรื่องอะไรจะยอม เสียชื่อไม่ว่า เสียหน้าได้ไง เหยียบเหยียบ เหยียบครับ โอ้ โอ้โห ถึงเส้นชัยเลยครับ สุดยอด มันต้องอย่างนี้ ไปให้สุดและหยุดที่เส้นชัยครับ ไปให้สุดแล้วหยุดที่เส้นชัย แต่ว่าต้องบอกก่อนเลย ชั่วโมงนี้เบาได้เบาก่อน โดดเหมือนกบเลย เดี๋ยวแหนบหักมาในยุ่งเลยครับ ไอ้หนุ่มรูปหล่อสายลั่นเจ้ามาวินมาแล้วครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด โอ้โห รอบนี้สุดจัดเลยครับ ต้องบอกเลยว่า เทคเดียวผ่านเลยครับ แต่ว่ามาแบบไม่เบาเลย สุดยอดมาก แค่เสียงท่อก็กินขาดแล้วไปแล้วครับ ฝั่งของบ่อดิน ปล่อยตัวเสียยาวออกมา รถ3คันนี้วิ่งพอดีเลยครับระยะทาง100 เมตร ปากบ่อ3คันนี่ ลงตัวพอดี มาแล้วครับท่ามกลางสภาพอากาศที่มืดครึ้ม ไม่รู้ว่าฝนจะถล่มตอนไหนอีก บรรยากาศนี้มันชวนลุ้นอยู่ตลอดเวลาเลยครับ ท่านใดที่ติดตามตี๋เล็กสายมันนี่รับรองคอความมันนี่ไม่ เต็มอิ่มแน่นอนครับ โอ้รอบนี้สบายๆครับ พื้นนั้นเริ่มจะอยู่ตัวแล้ว เททำถนนหนทางปูมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเหยียบชั้นบนได้ก็สุดยอดแล้วครับ เรื่องจมนี่ เริ่มที่จะ มองไม่เห็นแล้ว มีแต่คันแรงๆเลย เสี่ยหมูว่ายังไงเสี่ยหมู เสี่ยหมูไปฝั่งไหน หาที่กลับลำแล้วครับ กลับลำครับกลับลำคราวนี้ถอยดันครับ <laughs> ทางลำได้ดันใหญ่เลยครับ <laughs> โอ้โอ้ โอ้ ไปแล้วครับ โอ้สุดยอดเลย <laughs> แรงจริงๆครับ นี่ถ้าว่าท่อดังๆทุกคันนี่ รับประกันความมัน ถ้าเกิดเจ้ายอดอัศวินอยู่นี่รับรองหูแตกครับ เรียบร้อย เดี๋ยวคลิปนี้เราจะจบที่เจ้ามาวินแล้วกันครับ โอ้ ดันครับดันดัน ดันอย่างเดียว โอ้โห รอบนี้ แรงเป็นพิเศษครับ สุดจัดสุดจัด มันต้องอย่างนี้ครับ ไปแล้ว ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ